ให้ทานคนอกตัญญูแล้วไม่ผูกใจเจ็บ เท่ากับให้ทานสองชั้น พอเห็นใจใคร ใจจะอยากรินน้ำใจเอง เห็นใจคือรู้สึกถึงใจ ถ้ารู้สึกว่าใจใครอ่อนแอ ก็อยากจะช่วยให้เขาเข้มแข็ง ถ้ารู้สึกว่าใจใครเดือดร้อน ก็อยากจะช่วยให้เขาเย็นลง ถ้ารู้สึกว่าใจใครเคว้งคว้าง ก็อยากจะช่วยให้เขามีที่พึ่ง การให้ทานช่วยแก้ความรู้สึกไม่อิ่มไม่พอ การฝึกให้ทานคือการแก้ความรู้สึกไม่อิ่มไม่พอ เงินน้อยไม่เคราะห์ร้ายเท่าน้ำใจน้อย เงินน้อยทำให้คิดมากตอนใช้เงิน แต่ยังคิดดีได้ตอนใช้ชีวิต น้ำใจน้อยทำให้คิดมากตอนรินน้ำใจ แถมยังคิดใช้ชีวิตให้ดียาก การฝึกให้ทานไม่ได้เริ่มต้นจากการกัดฟันบริจาคเงิน แต่เริ่มจากการรู้จักรินน้ำใจ โดยมองคนรอบตัวด้วยสายตาแบบใหม่ที่สามารถเห็นใจใครๆได้ เมื่อรู้สึกถึงน้ำใจที่ชุ่มเย็นอยู่ในตัวเอง ก็รู้สึกว่ามีดี มีความใสสะอาด มีความพอแล้วเป็นสุขแล้ว ฝึกให้ทานสองชั้นเพื่อใช้หนี้กรรม แท้จริงแล้วการให้ทานอันบริสุทธิ์นอกจากตั้งเป้าแบบพุทธ เพื่อการทำลายความตระหนี่ยังมีเรื่องของการใช้หนี้กรรมให้หมดหมด กล่าวคือถ้าให้ทานกับใครแล้วเดือดร้อนจากการอกตัญญูของคนคนนั้น ก็ให้ทานรอบสองกระหน่ำซ้ำเข้าไปอีกครั้ง เป็นการถอนคืนความเจ็บใจ ยิ่งน่าเจ็บใจแล้วถอนความเจ็บใจได้เกลี้ยงเกลาเท่าไร ยิ่งแปลว่าภัยเวรที่ผูกมากับคนคนนั้น หรือคนกลุ่มนั้นได้รับการชำระล้างหมดจดแล้วเท่านั้น ให้ทานคนอกตัญญูแล้วไม่ผูกใจเจ็บ เท่ากับให้ทานสองชั้น ชั้นแรกเป็นทรัพยทานหรือวิทยาทาน ชั้นสองเป็นอภัยทานอันยากที่ใครจะให้กัน ท่องไว้ล้างหนี้ ล้างหนี้ ล้างหนี้ ช่วยคนกตัญญูบางคนก็สุขซ้อนสุข สุขตอนได้ช่วย สุขตอนได้รับน้ำใจตอบแทน หรือแม้ช่วยคนอกตัญญูบางคนก็รู้จักเลือกสุขตอนช่วย ไม่สนทุกข์ตอนโดนเนรคุณ เพราะช่วยไปแล้วก็ได้น้ำใจชุ่มเย็นในตัวเองแล้ว ไม่รู้จะต้องเป็นทุกข์กับเรื่องนอกตัวอันใดอีก เพียงท่องไว้ล้างหนี้ ล้างหนี้ ล้างหนี้ แล้วคุณจะหนีศัตรูพ้น ใจจะเป็นอิสระจากพันธนาการ ตัวเบาเหมือนจะลอยได้ เพราะห่างไกลจากภัยเวร อันเกิดจากบาปกรรมที่ครั้งหนึ่งเราก็คงเคยเป็นคนอกตัญญูกับเขาเหมือนกัน ร้อยเรียงจากหลากบทความของคุณดังตฤณ